กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะไป เปลี่ยนยางที่จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้เราจะเข้าเมืองไปเปลี่ยนยางนะ ก็ ยางที่ผมจะใช้เนี่ย ก็คือเป็น Continental Sport Attack2 นะครับ ก็ผมดูยางตัวนี้มาสักพักหนึ่งละชั่งใจอยู่ครับว่าจะเอา Rosso 2หรือ Conti นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วผม อยากลองAttack 2ก่อนนะฮะ Continental Attack 2นะฮะก็อยากจะลองใช้ตัวนี้ดูก่อน นะฮะเห็นบอกว่าตัวเนื้อยางมันเป็นเหมือนกระดาษทรายอะครับ ก็เลยอยากจะลองดูก่อนนะฮะ เดี๋ยว รอบหน้า ค่อยลองเป็นของ Pirelli นะฮะ Rosso 2นะ อันนี้เราก็เดินทางกันก่อนนะครับใช้เวลาไม่นานนะเพราะว่า ถนนเขาทำใหม่แล้วนะฮะ ก็ประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะครับ ไปกันเลย ก็วันนี้ผมเอา สีภรรยาไปด้วยนะ <laughs> ก็จะซิ่ง ไม่ได้เท่าไหร่นะครับก็จะได้ในความพอดีนะฮะเพราะว่า เราเอาคนซ้อนมาด้วยนะครับก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะ โอเคครับถึงถนน ใหม่แล้วนะ เราก็จะซิ่งกันเลยนะฮะทีนี้ ไปครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะไป เปลี่ยนยางกันก่อนนะ แล้วก็ จะ ไปเซ็นทรัลต่อนะครับเพื่อไปหา อะไรทานต่อนะ แล้วก็เย็นนี้อาจจะไปมี ขับรถเล่นนะ <laughs> ก็ยังไม่แน่ใจนะครับอยากไปลองยางใหม่เนาะ มันไม่เหมือน เราขับที่กรุงเทพอีกต่อไปครับเพราะว่า ทางถนนที่กรุงเทพเนี่ยมันก็จะเป็นทางตรงซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็จะมีทางให้เลี้ยวก็แค่เลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวแยกอะไรทำนองนี้ครับ หน้ายางของผมเนี่ยก็เลย เริ่มที่จะแบนราบนะ แต่ทีนี้เรามา ขับที่ต่างจังหวัดนะฮะเพราะว่าบ้านผมนี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภูเขานะ แล้วก็วิ่งเลาะภูเขานะครับซึ่งมันเป็นทางโค้ง ก็ จำเป็นที่จะต้องใช้ยางที่มีสมรรถภาพทางในการโค้งสูงนะ ผมก็เลยเลือก Continental นะฮะ ไปครับ อันนี้อะไรเนี่ย บางทีขับรถต่างจังหวัดผมก็ ต้องระวัง ยูเทิร์น อะไรเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า คนเฒ่าคนแก่แถวบ้านเรา เขาไม่ค่อยจะ ระมัดระวังอะไรสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น ที่เห็นหลักๆเลยนะครับก็เวลาจะยูเทิร์นเนี่ยเขาจะชอบ จอดซ้ายมือก่อน พอจอดซ้ายเสร็จปุ๊บเขาก็ปัดไปขวาเนี่ยฮะ แล้วรถที่เขาขับมาด้วยความเร็วหรือว่าอะไรรถยนต์รถอะไรเงี้ยฮะ พอเขาเจอแบบนั้นเขาก็ค่อนข้างจะอันตรายนะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วฮะอีกนิดเดียว พอถึงแยกพ่อขุน ก็ ชิดซ้าย ร้านจะอยู่ริมถนนทางซ้ายมือโอเคจำได้อยู่ ผมไม่ได้มานานแล้วนะจังหวัดเชียงรายเนี่ย คือนานๆดีผมจะได้ เข้าเมืองนะโอ้ เอ๊ะทำไมวันนี้มันเงียบๆ เชียงรายชักจะเงียบเกินไปแล้วฮะช่วงนี้ อันนี้เป็นแยกพ่อขุนเมงรายนะครับ อ๋อนี่ไง ลงเลย สวัสดีครับ โอเค
ยางใหม่อย่าลืมขับช้าๆก่อนนะพี่
อ๋อได้ครับ
เลื่อนอยู่
มันยังลื่นอยู่เนาะ
ใช่แล้วก็ลมยางตอนนี้ใส่เป็นลมไนโตรเจน
อืม
จะซึมช้ากว่า
ครับ
สักประมาณ2 ถึง 3 เดือนพี่แวะเข้ามาเช็คฟรี
อืม
ไนโตรเจน
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ <laughs> โอเคครับเราเปลี่ยนยางเสร็จแล้วนะ ครับผม ขอบคุณมากครับ ฮะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะไป เซ็นทรัลกันต่อนะฮะ ก็ยางตัวนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับจาก Bridgestone กลายเป็น Continental นะ ก็ เดี๋ยว เรื่องรีวิวยาง น่าจะเป็นคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลกันก่อนนะไปหาอะไรทานกันก่อนนะ โค้งตอนแรกๆผมก็จะเวอร์ๆเลยนะเพราะว่า เหมือนยางมันก็จะเลี้ยวดูดให้เลยนะแต่ว่าพี่เขายังบอกว่ายางมันลื่นนะฮะ ตอนนี้ฝน เริ่มลงแล้วนะฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับสำหรับคลิปรีวิวยาง Continental นะฮะ ว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทดสอบทางโค้ง ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าจากการใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นะฮะไว้ก็จบกันไป กับคลิป slow motion วิวสวยๆก็แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย